ไปลางานนะ
ฮัลโหลป้าเดือน
นี่ฉันพูดไม่ฟังเลยไงฮะ ฉันหักเงินเดือนเธอแน่
ว่าไงนะจ๊ะ แม่ แล้วแล้วมีใครเห็นอีกไหมอะ คุณ คุณ คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนะ เป็นอะไร
แม่ฉันน่ะแม่ฉันไม่รู้หายไปไหนอะคุณช่วยฉันหน่อยนะ
ใจเย็นนะ
คุณช่วยฉันหน่อยนะ
ไปไปเดี๋ยวฉันไปส่งใจเย็นนะ ไปไปไป
นี่ แม่ หาไม่เจอเลยอ่ะป้าเอาข้าวไปให้ที่ห้องอ่ะแล้วก็หากันไม่เจอ ยายขวัญก็ยายขวัญเจ็บอยู่อ่ะไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่เจียมตัวเลย
สงสัยมันจะเบื่ออยู่แต่ในห้องอ่ะจะไปไหนก็ลำบาก
ไอ้ฉันก็ขายของอยู่หน้าร้านทั้งวันเลยนะมองไม่เห็นเลยนะว่ามันไปที่ไหนอ่ะ
ฉันก็ไม่เห็นมันไปทางไหนของมันวะเนี่ย
เรนนี่ ยังไม่เจออีกเหรอ
เรนนี่
เจอไหมเจอไหม
ฉันกับพี่สนน่ะไปขับรถดูแถวๆเนี้ยไม่เจอเลยอะแก อุ้ย สามี
คุณป้าเขาไปหาเพื่อนที่ไหนหรือเปล่าครับ
อะไรไม่รู้
เฮ้ย นั่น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 
อะไร
อะไรแกนุ่นแหกตาเบื้องได้ดุดดาวพูน่ะพูน่ะ
อ้าว
ป้าโอ้ป้า
โอ้ยแม่นบ่นั่น
แม่ แม่ มาหนูช่วย หายไปไหนวะเนี่ย
กับข้าว
แกเล่นบ้าเหรอของแกให้นางขวัญปล่อยให้ทุกคนเขาวิ่งหาแกทั่วแฟลตเลยรู้เปล่า
เออขอโทษขอโทษแล้วกันก็มันเบื่อเบื่อก็เลยออกซื้อของไว้เตรียมขาย
เอ้าขายเขิงอะไรแม่ฉันไม่ให้ขายยังไม่หายดีเลย
ใช่แล้วคุณป้า พักผ่อนให้ร่างกายเข้าที่ก่อนดีไหมครับ
สงสารป้าแกจังเลยนะคะที่ถ้าแม่ดาวเป็นแบบนี้บ้างคุณไตรคุณจะมาดูแลไหมคะ
นางดาว แกมาแช่งแม่ทำไมตบซะเลย
คุณเล่นเฉยๆ